สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแก้ปริศนาเขาวงกตในซากปรักหักพังนะครับ ซึ่งภายในจะมีไอเทม quest ให้เก็บอยู่ จะได้ผลตอบแทนเป็นพิกโตนั่นเองนะครับ พื้นที่ซากปรักหักพังนี้นะครับ จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับโอลูเมียนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ จะเจอกับลูกแก้วสีฟ้าที่ลอยอยู่กลางห้องนะครับ ตรงนี้ก็คุยเพื่อรับ quest ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เดินมาทางซ้ายมือนะครับ จะมีทางให้เพื่อนๆปีนขึ้นไปได้ครับ เข้ามาด้านในนะครับ เราจะเจอกับกำแพงที่มี barrier กั้นอยู่นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องยิงลูกแก้วไฟนะครับ เพื่อเปิดทางไปยังห้องถัดไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำดับการยิงกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากห้องแรกให้ยิง หนึ่งทีครับ
I'll have to go through the maze.
ประตูซ้ายขวาจะถูกเปิดออก ให้เราอยู่ห้องเดิมนะครับ แล้วก็ยิงลูกไฟที่อยู่ห้องทางขวามือหนึ่งทีครับ จากนั้นก็เดินมาห้องซ้ายมือ ยิงหนึ่งทีครับ เดินมายังห้องถัดไปนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆยิงลูกไฟสองทีครับ จากนั้นก็เดินทะลุมายังห้องตรงกลางครับ แล้วก็ไปต่อยังห้องที่อยู่ริมสุด ครับ
This place is giving me a headache.
ตรงนี้ให้ยิงลูกไฟหนึ่งทีครับ
Me too. Where's the fighting?
จากนั้นก็เดินกลับมายังห้องด้านหลังครับ แล้วก็ยิงลูกไฟหนึ่งที ประตูแรกจะถูกเปิดออกนะครับ ให้เพื่อนๆยิงลูกไฟที่อยู่ในห้องแรกสุดหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วก็เดินกลับมาห้องเดิมครับ ยิงลูกไฟอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ยิงลูกไฟที่อยู่ห้องตรงกลางหนึ่งทีครับ ตอนนี้ประตูก็จะถูกเปิดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินออกประตูมาได้เลยครับ
Great.
ด้านในจะมีไอเทม quest ให้เก็บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาส่ง quest ได้เลยครับ เราจะพบว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเนฟลอนนั่นเองครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะสู้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ครับ
Let the ink flow. Elements converge.
I'm ready. Fiery. Done!